สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อาข่าฟาร์มวิลล์ นะฮะ นี่อยู่ข้างนอก ยังสวยเหมือนเดิมครับมากี่รอบก็สวยเหมือนเดิม ข้างนอกข้างในก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ อากาศช่วงนี้เย็นสบาย จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็ฝนตกทั้งวัน นี่ฮะสวยสวยจริงๆครับ อยากให้ทุกคนพา มาเที่ยวกันนะฮะดอยช้าง ค่าตั๋วคนละร้อยบาท มีแกะ ให้ดู นะฮะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ